ต่างประเทศเนี่ยแถบยุโรปเนี่ยเขาได้วัคซีนกันแล้วนะครับฉีดกันไปหลายล้านแล้วนะฮะให้ดูภาพนี้ก่อนครับโอ้โหขาวโพลนไปหมดครับคุณผู้ชมครับ เป็นภาพมุมสูงจากเฮลิคอปเตอร์แสดงให้เห็นถึงกรุงมาดริด และพื้นที่โดยรอบซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะครับ โดยที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ครับเป็นของหน่วยงานบริการฉุกเฉินด้านสาธารณสุขของกรุงมาดริดครับที่ทางการสเปนเนี่ยสั่งการให้ขึ้นบินเพื่อนำวัคซีน COVID-19 และอาหารนะครับไปจัดส่งให้แก่พื้นที่ซึ่งถูก ตัดขาดเนื่องจากว่าหิมะตกลงมาอย่างหนักครับอันเป็นอิทธิพลของพายุฟิโลมีนาซึ่งก็ทำให้สเปนเผชิญกับหิมะตกหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีด้วย และสภาวะอากาศสุดขั้วนะครับส่งผลให้สเปนเนี่ยพบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย4คน ถนนมากกว่า400สายครับถูกตัดขาดเลยฮะ เช่นเดียวกับประชาชนจำนวนมากครับที่ตกค้างอยู่ในสนามบินกรุงมาดริดตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะเริ่มทยอยเปิดเที่ยวบินอีกครั้งเมื่อวานนี้ครับ
หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาของสเปนเตือนว่าสเปนอาจจะเผชิญกับอากาศที่เย็นลงอีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ อุณหภูมิอาจจะลดต่ำลงไปจนถึงระดับติดลบ 10 องศาเซลเซียสในสัปดาห์นี้ คุณผู้ชมแฟนๆรายการวันใหม่ไทย PBS ที่อยู่ต่างประเทศเป็นยังไงกันบ้างเรื่องของอากาศหนาวเพราะว่านอกเหนือจากสเปนเนี่ยอากาศหนาวเป็นอุปสรรคของการขนส่งลำเลียงวัคซีนแล้วก็ยังมีรายงานอีกหลายประเทศเลยนะคะคนไทยอยู่เยอะเหมือนกันเกาหลีใต้ญี่ปุ่นที่เผชิญกับอากาศหนาวเย็นที่สุดในรอบหลายปีค่ะ
ครับ ครับแถบยุโรปเนี่ยเขาก็ได้ใช้วัคซีนกันแล้วนะครับแต่ว่าในจำนวนเนี่ยตัวเลขนะครับก็ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับทางโลกเนี่ยก็ยังไม่พอนะเห็นทางด้าน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้โควิด -19 เนี่ยมันเบาลงได้จริงๆนะครับต้องฉีดเป็นหลัก 4,000 ล้านคนนะแต่นี่คือยังเป็นหลักร้อยล้านอยู่นะครับ
ค่ะคือต้องให้ได้สักประมาณ 50 60 70% ก็คือนับไปเลยประเทศหนึ่งเนี่ยฉีดไปให้ได้ครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ถึงจะเกิดภูมิคุ้มกันกลุ่ม แล้วถึงจะอยู่ในเกณฑ์อยู่ในระดับที่สามารถระงับยับยั้งจำกัดวงจรการแพร่ระบาดได้
ฮะถึงบอกว่านี่ฮะอย่าเพิ่งย่ามกลายไปอย่าเพิ่งกาดตกไปนะแม้ว่าจะมีข่าวว่ามีวัคซีนเข้ามาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่พอนะครับ